สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตการสอนทำเครื่องบินบังคับไอตัวนี้นะครับ จริงๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ก็ดูแล้วค่อนข้างสวยงามนะ แต่พอดีว่าเมื่อกี้ อัดวิดีโออยู่แล้วทีนี้ก็ไอ แบตเตอรี่ไอ้กล้องที่ผมใช้อัดวิดีโอเนี่ยมันดันหมดนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เอาสายชาร์จไม่ได้เอาอะไรมาด้วย แล้วอีกอย่างคือการ์ดที่ใช้อัดเนี่ยก็เต็มด้วยนะฮะ ก็เลยไม่ได้ first flight นะครับวันนี้ ตอนแรกกะว่าทำเสร็จแล้วเย็นวันนี้ก็ประมาณนี้แหละจะไป first flight พอดีนะ แต่ก็ไม่ได้ไปนะ โชคร้ายจัง ก็รอก่อนนะครับ เดี๋ยวไป first flight น่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วก็ ตัดต่อวิดีโออีกนิดหน่อยนะครับผม ก็คงไม่ตัดต่ออะไรเยอะนะ ก็คงจะจับรวมๆใส่ไปเลยนะอ่ะมาดูกันบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนิดนึงนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่เอาไว้ใส่แบตเตอรี่ใช่ไหม ข้างหน้าก็จะเป็น มอเตอร์นะครับเนี่ย ติดล้อด้วยนะครับ โอ้แดดส่อง ติดล้อมีล้อข้างหน้า2ล้อแล้วก็ล้อข้างหลังนี่ตรงนี้อีก1ล้อนะครับ ปีก ไม่เห็นจะมี servo เลยครับ นี่ อ้าวแล้วมัน ชักปีกยังไงอะ ผมติด servo ไว้ ที่ท้องตรงนี้นะครับ ก็ work อยู่นะ ผมเคยใช้แต่ servo ติดไว้แบบนี้มันก็จะ รับแรงดึงที่มากหน่อยนะครับ servo ก็ต้องแข็งแรงนะครับ จริงๆ servo ติดตรงนี้ควรจะเป็น servo เฟืองเหล็กเนี่ย แต่นี่มันเป็นเฟืองพลาสติกก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มี servo นะครับ ไอ้ดึงหางดิ่งกับหางระดับเนี่ย มันก็จะต่างจากเครื่องบินลำก่อนๆนะ อย่างเช่นเครื่องบินตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสังเกตดู ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น servo ที่เอาไว้ดึงหางดิ่งกับหางระดับติดไว้ข้างนอกแบบนี้ ลำนี้ก็เหมือนกันนะครับ servo ผมก็ติดไว้ข้างนอกนะ อุ้ยมือสั่น นะครับ แต่ตัวเนี้ย จะไม่มี servo แล้วนะครับ ผมซ่อนเอาไว้ข้างใน คือผมอยากจะทำแบบนี้นานแล้วแหละ แต่ผมขี้เกียจนั่นเองนะ แต่วันนี้ก็มีเวลาก็ มาทำไว้นะครับผม ก็ จะฝัง servo ไว้ข้างในประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาอัปเดต แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเอาไว้ ให้ มีเวลาก็จะไปอัด วิดีโอ First Flight กันให้ดูนะครับ ส่วนลำนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำมัน เดี๋ยวค่อยซ่อมกันแล้ววันนี้ตอนแรกวันนี้ว่าจะซ่อมแล้ว แต่ว่าไอ้ มัน บางส่วนของเครื่องบินอะมันหาย มันขาดหายไปก็ไหนก็ไม่รู้อะนะครับ ก็ดูฝั่งนู้นก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปีก โอ้โห เยอะแยะเลยนะ ห้องนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องบินเหมือนกันนะครับ ไอตัวสีเหลืองไกลๆนู่นก็จะรูปทรงเดียวกันกับตัวนี้นะ บินดีมากนะครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องบิน 3D ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น 3D เหมือนกันนะครับ ตัดไว้แต่ยังไม่ลงชุดไฟนะครับ ชุดไฟตอนนี้ body เครื่องบินเยอะเยอะมากเกินชุดไฟไปแล้ว อันนี้ก็ 3D นะครับ เอาไว้เล่น เอาไว้ฝึกทักษะ โห เครื่องบินเยอะมาก ตรงนี้จะเป็น Piper นะเห็นไหม ส่วนข้างบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปีกเครื่องบิน อันนี้ก็เครื่องบินอีกนะครับผม ก็ เยอะครับ เครื่องบินเยอะมาก แต่ชุดไฟไม่มีครับ มันก็จะแบบว่าเอาไว้รอว่า พอลำไหนตกแล้วค่อยไปเอามาเปลี่ยนเป็นอะไรก็แค่นั้นเองนะครับผม ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว น่าจะวันจันทร์ตอนเย็นนะครับ ไม่ก็วันอังคารตอนเย็นก็จะ มีคลิปวิดีโอไอ้สำหรับเครื่องบินตัวนี้นะครับ ให้ชม นะครับ ในการลงชุดไฟแล้วก็เอาไปทดสอบบินนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม ก็สวัสดีครับ